สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะ มาทำคลิปตอบคำถามนะครับผมว่าทำไมสวนของผมนั้น บ่ได้ใส่ถาดรองบอนสีนะครับผมแล้วต้นไม้ยังอยู่ ได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้ จะมา ไขข้อสงสัยนะครับผม เนื่องจากสวนของผมนั้นนะครับผมมีทั้งใส่ถาดนะครับผมที่เป็นการทดลองนะครับผม นี่ครับตรงนี้นะครับผมจะใช้น้ำยาเร่งรากนะครับผมหรือว่าปุ๋ยน้ำนะครับ แช่นะครับผมอันนี้เป็นบางต้นเท่านั้นนะครับผม แต่ว่า เมื่อเปรียบเทียบกับต้นอื่นๆนะครับผมที่ บ่ได้แช่ถาดนะครับผมทุกท่านบ่ได้แช่น้ำรองนะครับผมปรากฏว่านะครับผมเขามีการเจริญเติบโตใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับผมก็เลยบ่ได้ใส่ถาดรองนะครับผมแถม อยู่ข้างนอกนะครับผมที่นอกถาดนะครับผมเขาจะมี สีค่อนข้างที่จะเข้มกว่านะครับ แล้วก็มีการเจริญเติบโตพอๆกันนะครับผมก็เลย บ่ได้ใส่ถาดรองนะครับผมทุกท่าน เพราะว่า ผมรดน้ำให้ชุ่มนะครับผมทุกท่าน นี่ครับดูจากกระถางนะครับผมทุกท่านกระถางนี่ก็จะ ใช้ดินพูนๆนะครับผมทุกท่านนี่ ผมจะเอาพวกเศษวัสดุต่างๆนะครับผมที่เพิ่นผุพังแล้วนะครับผมทุกท่าน ก็จะมา โรยไว้หน้าดินนะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับผม นี่ครับเวลา เพิ่นงอกขึ้นมานะครับผมทุกท่านจะมีสีค่อนข้างที่จะ สวยนะครับผมทุกท่านนี่นะครับ ผมจึงชอบเลี้ยงไม้แบบนอกตู้แล้วก็ เลี้ยงไม้แบบบ่ต้องใส่ถาดรองแบบนี้นะครับผมทุกท่านเพราะว่า บางครั้งนะครับผมถ้าเรา เอาออกจากถาดนะครับผมรากของเขาจะหดเข้าไปนะครับผมจะทำให้บอนของเรานั้น ผลัดใบนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเวลาผมขายให้ลูกค้านะครับผมทุกท่านก็จะต้องเอาออกจากถาดนะครับผมจะมีการปรับตัวอีกนะครับผมทุกท่านจากที่ผมสังเกตดูนะครับผมก็ เขาจะปรับตัวอีกรอบนึงนะครับผมหลังจากที่เราออกจากถาดนั่นเองนะครับผมก็เลยบ่ได้ใช้ถาดรองนั่นเองนะครับผมแต่ว่าสำหรับท่านใดเนี่ยครับผม อยากลองถาดน้ำนะครับผมก็บ่ได้จำกัดนะครับผมถ้าต้นไม้เราสวยนะครับผมก็ ทำไปต่อเนื่องไปละกันนะครับผมอันนี้ เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าถ้าเราเลี้ยงนอกถาด นะครับบ่ได้แช่น้ำก็ มีความสวยงามบ่แตกต่างกันเลยนะครับผมกับเราที่แช่น้ำไว้นะครับผมแต่ว่า ต้องรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับผม เพราะว่าบอนสีนั้นเป็นต้นไม้ที่อวบอิ่มน้ำนะครับผมทุกท่านแล้วก็รากมันก็จะมากิน ปุ๋ยกินน้ำหน้ากระถางนะครับผมทุกท่านนี่ครับอันนี้เอามา ให้ชมเบิ่งนะครับผมทุกท่านสำหรับหน้าหนาวนี้นะครับผมเรากะ ต้องให้น้ำเป็นพิเศษนะครับผมทุกท่านอย่าให้หน้ากระถางแห้งนะครับจะทำให้บอนนั้นลงหัวนะครับ การสังเกตนะครับผมทุกท่านว่าต้นไม้ถ้าสีสวยนะครับผมทุกท่านเรากะทำแบบนั้นไปนะครับผมทุกท่านอันนี้ที่ผม ลองผ้ายางไว้แบบนี้นะครับผมทุกท่านเนื่องจาก ผมอยู่ใต้สวนยางนะครับผมทุกท่าน ถ้าเราบ่ลองไว้อย่างนี้นะครับผมรากยางนะครับผมจะมาดูด กินสารอาหารในกระถางเรานะครับผมจากที่ผมสังเกตดูนะครับผม อันนี้ก็ถ้าผู้ใดมีพื้นปูนนะครับผมก็บ่จำเป็นต้องลองผ้ายางแบบนี้ก็ได้นะครับผมทุกท่านอันนี้ผมลอง กันรากยางมาดูดกินสารอาหารใน ต้นไม้ของผมนั่นเองนะครับ แล้ววันก่อนนะครับผมที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตการให้ปุ๋ยน้ำนะครับผมทุกท่านมี ชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับผมเพิ่นมาคอมเมนต์ว่า ของเขานั้น ทิ้งไปให้สัตว์เลี้ยงเขี่ยเล่นแล้วนะครับผมท่านเพราะว่าโบเมนฤดูกาลที่เลี้ยงบอนสีนั่นเองเนี่ยครับผมตรงจุดนี้นะครับผมถ้า บอนลงหัวนะครับผมจะทำใหม่เลยนะครับจะบ่ทิ้งนะครับผมทุกท่านเพราะว่าผม ชอบปลูกต้นไม้นะครับผมรักในการปลูกต้นไม้เลยนะครับผมทุกท่านถ้าเรา เลี้ยงดีๆเลี้ยง ถูกวิธีนะครับผมก็จะสวยงามนะครับผมทุกท่านนี่ครับไอ้ที่ผมรีวิวว่าหลังจากใส่ปุ๋ยน้ำนะครับผมทุกท่านเพราะว่าผม ให้ดูต้นเล็กๆนะครับผมตอนนั้นนะครับผมนี่ครับ ปรากฏว่าชาวต่างชาติเพิ่นอาจจะบ่ฟังภาษาผมรู้เรื่องนั่นเองนะครับผมท่านเพราะว่าผมอธิบายเกี่ยวกับการอัปเดตการใส่ปุ๋ยน้ำว่า หลังจากที่ใส่2วัน3วันอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกท่านก็เลยให้เห็นแต่ต้นน้อยๆนั่นเองนะครับผมทุกท่าน ส่วนต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมที่บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งนะครับผมเนื่องจากผมจะให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ที่หลังจากใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับผมทุกท่าน ถ้ามาถ่ายแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับผม ก็จะหาว่า เอาแต่ต้นใหญ่ๆมาให้ดูนะครับผมทุกท่านก็เป็นว่า เอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบเป็นการอัปเดตใส่ปุ๋ยน้ำนะครับผมทุกท่านแล้วก็มีลูกค้านะครับผมสั่งมาเรื่อยๆนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำทางสวนนะครับผม แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับผมเพิ่นบอกว่านะครับผม ช่วยบอกวิธีบอกอยากให้บอนลงหัวนะครับอยากให้เขาสวยงามอยู่ตลอดนะครับผมทุกท่านอันนี้ผมกำลังหาวิธีนะครับผมทุกท่านว่าเขาจะอยู่ได้อย่างไรนะครับผมเพราะจากที่ผมสังเกตทุกปีนะครับผมทุกท่าน ถ้าต้นไหนที่ผ่านหน้าหนาวไปได้นะครับผมก็จะมี ต้นที่สวยสมบูรณ์นะครับผมทุกท่านแล้วก็อยู่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหน้าหนาวแล้วก็จะ กำลังหาวิธีนะครับผมนะครับ มีหลากหลายวิธีที่ทำการทดลองไว้นะครับผม แต่จากที่ผมสังเกตดูนะครับผมใบดกๆนะครับผมเขาจะพัดไปนะครับผมเหลือแค่ไม่กี่ใบนะครับผมอันนั้นก็ เนื่องจากบอนสีนะครับผมเป็นบอนที่ชอบความ อบอุ่นนะครับผมการเจริญเติบโตนะครับ จะต้องอาศัยรากและก็ความชุ่มชื้นนะครับผมในการเลี้ยงต้นของเขานะครับ ฉะนั้นนะครับผมถ้าผม มีเคล็ดลับใดๆนะครับผมจะบ่มี ทางกักแน่นอนนะครับผมจะบอกทั้งหมดเลยนะครับผมเนื่องจาก หลายๆท่านนะครับที่ติดตามนานๆมาก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวใดที่ยังบ่ได้ผลนะครับก็จะ ข้ามไปก่อนนะครับผมท่านจะบ่ลงคลิปให้เบิ่งนะครับผมเพราะว่า จะทำให้คนดูเสียเวลานั่นเองนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมเอาเป็นว่าขอตอบคำถามเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ